เกมนี้มีชื่อว่า Garten of Banban Reincarnate นะครับ ชื่อเกมคุ้นๆไหม ใช่ฮะ นี่คือเกม Banban นะครับ Garten of Banban แต่ว่าเป็นแฟนเกมนะครับ เป็นเกมที่คุณอา UniqueGeese ข้างล่างตรงนี้นะฮะ ชื่ออ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ เขาใช้เวลาในการทำ1อาทิตย์เต็ม ด้วยความรู้จากการทำเกมที่เริ่มต้นจากศูนย์นะฮะ คืออยากทดลองทำดูนะครับ คือเท่าที่อ่านดูนะฮะ เท่าที่ไปดูมาเนี่ย เหมือนกับว่าเกมนี้เขาเล่นมาแล้ว เขารู้สึกว่าเกมนี้น่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้ มันจะเพิ่มเติมความรู้สึก feeling ในการเล่นได้มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเพิ่ม detail เข้าไป เขาก็เลยลองทำเองดูนะฮะ ออกมาเป็น Garten of Banban Reincarnate นะครับ เอาละฮะ นี่คือที่ข้างหน้าเคาน์เตอร์ โอ้โห มีเศษไม้ มีอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะฮะ อันนี้คือจากข้างหน้าที่เข้ามา ถ้ามองอย่างนี้เนี่ยตอนแรกนึกว่าเป็นโปสเตอร์นะ แต่ไม่ใช่มีเงาเข้ามาด้วยนะครับ ข้างนอกยังไม่มืด ยังสว่างอยู่ แต่ในความรู้สึก chapter ที่ 1 ที่เป็น demo เนี่ย เหมือนจะไม่ได้อยู่ข้างล่างอย่างนี้นะ น่าจะเป็นชั้นบน มีสวิตช์อยู่ตรงนี้ คือเขาทำจากความรู้ในการทำเกมเป็นศูนย์เลยนะฮะ เริ่มต้นด้วยศูนย์ อันนี้เจ้าหมึก เจ้าสีเขียวดูแบบมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ คือสิ่งหนึ่งในเกม Garten of Banban ที่น่าจะปรับเปลี่ยนได้ปรับปรุงได้ก็คือตัวโมเดลนะฮะ โมเดลดูเรียบง่ายเกินไปอ่ะ ส่วน texture หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็แก้ไขทีหลังได้นะ แต่ว่าตัวโมเดลคือมันติดตาเรามาตลอดนะฮะ โอพิล่าตาหวานมาก Share your smile แบ่งปันรอยยิ้ม มาเล่นด้วยกันเถิด ให้ความรู้สึกเหมือนฮักกี้ Poppy Playtime ใน chapter แรกเลยฮะ ใช่ไหม feel ประมาณนี้ อันนี้ไฟฉายใช่ไหม ใช่ ไฟฉายมืดมากเลย โอ้ วันนี้อย่าบอกนะว่าจัมโบ้ Josh จริงเหรอจัมโบ้ Josh เป็นพ่อครัว ดูน่ารักขึ้นเยอะ เป็นบอร์ดตรงนี้เป็นห้องครัวฮะ กินผักผลไม้นะ จะได้โตขึ้นมาแล้วแข็งแรงจัมโบ้ Josh จริงด้วย นี่คือสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปในตัวเกมหลักเลยนะฮะ คือความมีชีวิตชีวาของตัวละคร คือโมเดลเขาดูทำง่ายไปนิดนึงอ่ะ จะมี jump scare ไหมใช่ เดี๋ยวนะ โอ้โห ไฟ มาแล้วเหรอ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมตัวนี้รูปกับตัวตรงนู้นคนละแบบ อันนี้ดูน่ารัก แล้วอันนู้นคือโอเค โอเค เปิดนี้ก่อน โอ้โห แสบตามากไฟ เดี๋ยวนะ เอาการ์ดเหรอ การ์ด คอมพิวเตอร์ติดอยู่ การ์ดอยู่ไหนเนี่ย ปกติอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ คีย์การ์ด จัมโบ้ Josh เห็นคีย์การ์ดไหม เราหาคีย์การ์ดไม่เจอ อยู่ไหนเนี่ย เอ้า ป้ายหล่น อ๋อนี่ อยู่คนละที่ เตามาหมดเลยนะฮะ เจ้าโดรนนี่ โดรนอยู่นี่แล้วหยิบยังไง กุญแจอะฮะ อันนี้โน้ต โอ้โหต้องไปหยิบอันนี้ก่อนใช่ไหม แบตเตอรี่ รอแป๊บนึงนะ เดินเล่นอยู่ Opila Bird หรือว่าเปิดได้เลยเอาเปิดได้เลย ไม่ต้องใช้โดรนมีทีวีด้วย สวัสดีโอพิล่า อยู่ไหมเนี่ย <laughs> ไม่เห็นเหมือนในรูปเลย มีเสียงบรรยากาศ เสียงไฟติด บรรยากาศคล้ายๆไอ้นี้ FNAF นะฮะ Security Breach คือมันจะมีเสียงเพลงกล่อมอยู่ตามทางเรื่อยๆ เดินแบบเสียงก้องๆ Opila Bird ฮะ กด C เป็นการค้านมีเพลงด้วยอย่าลืมถอดรองเท้าด้วยล่ะเอาไปวางตรงนู้น อ๋อที่วางรองเท้า อย่าลืมทำตามกฎด้วยนะขอให้สนุกในนี้ ขอบคุณครับ คลานได้วิ่งได้ เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เสียงเพลงอ๋อมาจากตรงนี้ เสียงชัดมาก Opila Bird นี่ตาหวานมาก โอ้โอ Opila Bird นะฮะทำไข่ทั้ง6ใบหายช่วยตามเก็บหน่อยได้ไหมเอามาวางตรงนี้นะ ตรงนี้ เสียงเพลงอย่างชัดนี่ไงอันแรก คลานเข้าไป หวังว่าเพลงน่าจะใช้ได้นะ <laughs> คงไม่มีปัญหานะเพลงนี้2ใบ ทั้งหมด6ใบ ตรงไหนอีก อันนี้ไปได้เหรอ ไปได้ไหม ไปไม่ได้ อย่าเดินมานะ3อัน ฮะ เหมือน FNAF เลยอย่างนี้ Sun กับ Moon โอ้โหห้องมืด อย่าลืมที่จะแชร์ your smile นะครับ ไปทางไหนอะโอ้โหตาใครนั่น <laughs> มีดวงตาด้วยตรงนู้นไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ไปเร็วกว่านี้ได้ไหม นี่อีกอันหนึ่งโอเค อันที่4โอเคครับมีโน้ตแต่ว่าก็ไม่น่าจะมี Bird <laughs> Opila Bird ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากเพราะว่าเป็นแฟนเกม โอเค เหลืออีก2อัน อันนี้คือจะมีเสียงบรรยากาศอยู่ตลอด เหมือนเราอยู่ในโรงงานอะไรอย่างนี้ ต้องไปจริงๆใช่ไหมตรงนู้นเห็นไหมฮะดวงตา จ้องมองเราอยู่ อย่าวิ่งมานะ ใช่นายหรือเปล่า Opila Bird โอ้ เหมือนจะใช่ จริงด้วย <laughs> แวะมายืนดู Bird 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 เดี๋ยว jump scare นะ Pretty Bird Pretty Bird รูปแบบการเล่นตรงนี้เปลี่ยนไป ปกติต้องแบบ วิ่งกระโดดข้ามฟากนะฮะ Let's play เมื่อกี้มาจากทางไหนนะ มาจากทางนี้ใช่ไหม ใช่ เสียงเพลงอีกแล้ว ขาดอีก2อัน ไอ้ขาดอีกอันหนึ่ง อ๋อ นู่นไง ทำไมตอนแรกไม่มี นี่ อีกอันหนึ่ง โอเค เสียงเพลงดังมาก6อันเรียบร้อยครับ อันนี้เปิดรับรางวัล เป็นการ์ดสีม่วง การ์ดสีม่วงไปไหน ห้องตรงนี้หรือเปล่าสีม่วง สรุปคือเราไม่มีโดรนใช่ไหมเนี่ย ไม่ต้องใช้ น่าจะอย่างนั้นฮะ แบนแบน ฮะกรุ๊ป A กรุ๊ป B มีรายชื่อ คืออะไรก็ไม่รู้ นี่โดรนตรงนี้ แต่ว่าไม่มีโดรนฮะ ใช้ไม่ได้ การ์ดสีม่วง อ๋อ ตรงนี้ เปิดตู้มาเป็นไขควง อ๋อ ไปไขตรงนู้น ข้างๆ เจ้าโอพิล่าเบิร์ด ห้องนี้เปิดได้ไหม การ์ดสีม่วงเหมือนกัน ไม่ได้ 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 โอเค กลับมาฟังเพลงเดิม น่าจะไขตรงนี้นะฮะ มายืนชี้บอกทางว่าตรงนี้แน่นอน ใช่ไหม เปิด นี่ ไปไหนอะ เป็นทางไปไหน ในเกมไม่มีนะปกติ ฮะ ฮักกี้หรือเปล่าเนี่ย คลานในท่อลม วิ่งหนีฮักกี้ แต่ฮักกี้นี่คือแบบการไล่ล่านะฮะ เป็นอะไรที่เป็น เอ้า ล่วงลงมาข้างล่าง ที่ไหน โอ้ โอ้ นี่คือที่ไหนเนี่ย ในเกมไม่มีนะอันนี้ มันคือที่ไหนกัน น่าจะต้องมุดไปด้านนู้นนะฮะ เอ๊ะ แต่ว่ามันเข้าไม่ได้นี่ กระโดดตรงนี้เหรอ ถึงไหมเนี่ย ปลากั้วก็มา 1 2อย่าเลยอย่าเลยอ่ะฮะ ทางไหนต่อ มุดตรงนี้ใช่ไหม ไปได้ไหมเนี่ย เหมือนจะไปไม่ได้ เอ๊ะ แล้วให้ข้ามมาทำไม อ๋อ ตรงนี้ เปิด ไปต่อไปต่อ ล่วงอีกไหม จะมีใครโผล่มาข้างหน้าไหม <laughs> ระแวงเหลือเกิน ขวาร้ายซ้ายดี เนี่ยเสียงบรรยากาศเสียงเพลงนะฮะยังมาอยู่ เหมือน FNAF มันต้องมีเสียงบรรยากาศเสียงเหมือนคนพูดอยู่ไกลๆเสียงเหมือนในห้างอะไรอย่างเงี้ย อ๋อมุดออกมาข้างนอก อะไรอะไรอะไร อ๋อ เดี๋ยว โอพิลาเบิร์ดโอ้ติด ไปไหนเนี่ย ไปไหนไปไหนไปไหนไปทางไหนไปทางไหน โอ้ เหมือนไม่ได้กินข้าวมานาน รันวิ่ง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  เราคือใครไม่รู้ไปทางนี้ ทางไหนต่อ ทางนี้ เอ้ยเอาตกล่วง ล่วงอีกแล้ว โอ้จัมเบอร์ Josh พ่อครัว โอ้โห จบแล้ว <laughs> โอเคนี่คือ Garten of Banban ในเวอร์ชัน fan-made นะฮะจากภาคแรกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ